พระศาสดาเกิดมาสอนว่า <coughs> ทำยังไงจะแก้ความตายได้ นะอย่างถาวร นะ ซึ่งเทวดาพรหมมีอิทธิปาฏิหาริย์มากมายก็ไม่สามารถ เอาสิ่งนั้นไปช่วยให้ เขาพ้นจากความตายได้นะแต่ธรรมะของพระศาสดาคืออริยสัจสี่สามารถแก้ปัญหาความตายได้อย่างถาวร นะ <coughs> นั้นพระองค์จึงมาสอนเรื่องนี้เป็นหลักนะ นี่คือข้อมูลต่างๆที่ ได้ตรวจสอบกันมาและทั้งหมดนี้ก็มาบรรจุลงในเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดนะ ก็อยากให้พวกเรา ได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ได้ทราบว่า หลักฐานที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้าง นะ เพราะว่าสิ่งที่ใช้กันผิดในปัจจุบันมีค่อนข้างเยอะเราอยากจะแยกข้อมูลที่ผิดออกไป คือข้อมูลที่พระเจ้าไม่เคยพูดเลยทั้งชีวิตอย่างเนี้ย <coughs> อย่างเช่นถ้าเราไปดูในโปรแกรมเราอยากจะตรวจว่าที่ กรวดน้ำกันมาสอนกรวดน้ำกันมาเนี่ย พุทธเจ้าสอนไหมเราก็คีย์คำว่ากรวดน้ำเข้าไปแล้วก็กดค้นหาไม่พบคำว่ากรวดน้ำ ในพระไตรปิฎกบาลีสามลักษณ์อย่างเงี้ย เพราะนั้น เราก็ได้ทำในสิ่งที่พุทธเจ้าไม่เคยสอนมานะเราก็เตรียมเลิกละโละไม่เอา นะ เคยไปปฏิบัติธรรมแล้วพระสอนคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเคยได้ยินกันบ้างไหม เคยใช่ไหมอ่ะคีย์คำว่าคณิกะสมาธิกดค้นหาไม่พบคำว่าคณิกะสมาธิเพราะนั้นข้อมูลที่เก่าที่สุดไม่เคยพูดคำนี้คณิกะสมาธิค้นไปไปเจอในคัมภีร์รุ่นประมาณพันกว่าปีคือคัมภีร์วิสุทธิมรรคถูกแต่งโดยพุทธโฆษาจารย์ แล้วก็ อมโลเกิดแต่งจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคต่อมาเป็นบุพสิกขาวรรณา <coughs> สมเด็จมหาสมณเจ้าเอาบุพสิกขาวรรณาของอมโลเกิดมาแต่งใหม่อีกทีเป็นบุพสิกขาของมหาสมณเจ้า แล้วพระ ก็ใช้บุพสิกขาตัวนี้อยู่ ซึ่งเป็นข้อมูลที่แต่งขึ้นเรากลับไม่ไปใช้ข้อมูลดั้งเดิมที่เก่าที่สุดนะ แต่จะว่าก็ไม่ได้เพราะว่า รัฐบาลไม่ได้กระจายข้อมูลเหล่านี้ให้แก่ ทุกวัดวาอาราม ซึ่งเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่5ทำบาลีสยามรัฐเป็นการพิมพ์ครั้งแรกในโลกแล้วก็แจกไป260กว่าแห่งทั่วโลกแล้วก็แจกไปทุกวัดวาอารามทั่วประเทศ แต่มันยังไม่ทั่วถึงแค่นั้นเองนะ <coughs> ตำราไหนมีเท่าที่มีได้เขาก็เลยศึกษาไปตรงนั้นแล้วก็เลยถ่ายทอดเป็นระบบอาจาริยวาท ก็ถ่ายทอดผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปเรื่อยๆนะ อุปจารสมาธิลองดูสิมีไหม <coughs> อุปจารสมาธิก็ไม่มี อัปปนาสมาธิล่ะ อันนี้ใช้กันทั่วประเทศเลย ไม่มีเหมือนกันนะ พระศาสดาตรัสสมาธิมี9ระดับ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทิตนิโรธ 9คำนี้ถูกทอดทิ้งไปแล้ว พระก็ไม่รู้จัก และพระก็ไม่ได้ถ่ายทอดให้ฆราวาส ฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาก็ไม่รู้จัก ไปรู้จักแต่ชื่อสมาธิที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ เพราะชื่อสมาธิไม่ได้ ตั้งมาโกโก้ แต่เป็นการที่พุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติตามเหตุปัจจัย อย่างคำว่าสัญญาเวทิตนิโรธ หมายถึงสมาธิที่สามารถดับสัญญาดับเวทนา นิโรธแปลว่าดับ ดับเวทนาดับสัญญาได้นะ นั้นการตั้งชื่อทุกอย่าง การบัญญัติทุกอย่างมีความหมายหมด ไม่ได้ทำไปเล่นๆนะ เพราะนั้นบัญญัติอะไรใหม่ไม่ได้ พระศาสดาสั่งแล้วว่า บอกภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ นะ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้วเห็นนะ ห้ามบัญญัติใหม่หรือห้ามเพิกถอนสิ่งที่พระองค์บัญญัติ จากสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น เพราะฉะนั้นพระไม่มีหน้าที่พูดอะไรใหม่ คิดอะไรใหม่ พระมีหน้าที่ก๊อปปี้คำพุทธเจ้าเนี่ย เอามาถ่ายทอดตรงๆ ปฏิบัติตามตรงๆ แค่นั้นเอง นะ เหมือนพุทธเจ้าเป็นอาจารย์เรานี่แหละ ท่านสอนยังไงทำอย่างนั้น หรือถ้าพระ <coughs> ใช้จีวรตามแบบที่พุทธเจ้าบัญญัติ สีจีวรจะเหมือนกันทั่วประเทศ นะ อาตมาก็ไม่ได้อยากได้จีวรสีนี้ นะ แต่ทำตามกรรมวิธี คือจีวรได้มาแล้วต้องย้อมด้วยน้ำฝาด คือน้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้นะ ได้ทั้งนั้น อันนี้ก็ย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุน นะ ก็ออกมาเป็นสีนี้ เพราะนั้นถ้าต้นไม้ไม่เปลี่ยนสี จีวรพระก็ไม่เปลี่ยนสี ไม่ต้องไปคิดใหม่ ทำใหม่อะไรเลยนะ ทำตามระบบเดิม พระศาสดาบัญญัติวิถีการใช้ชีวิตของพระไว้หมดแล้ว นะ นั้นเพียงแต่เราเดินตามทำตามแค่นั้นง่ายที่สุดนะ อาตมาไปบรรยายให้พระฟังที่ <coughs> สุรินทร์ 700 องค์ นะ อันนี้ที่สุรินทร์ 700 องค์ วัดป่าบ้านผือ ที่บุรีรัมย์อีก 400 องค์นะ ที่วัดป่าเขากระเจียวนะ ที่ถ้ำดาวเขาแก้วโคราช นะ อีก400องค์ญาติโยมอีก 300-400 คนนะที่นี่ถ้ำดาวเขาแก้ว เหมือนกันเลยคือไม่รู้จักพุทธวจนะ ไม่รู้จักคำศาสดาตัวเองแต่รู้จักแต่คำอาจารย์อาจารย์ผมสอนอย่างนี้อาจารย์สอนอย่างนี้ แต่ไม่ลึกไปถึงพระพุทธเจ้ามองว่าพระเจ้าไกลเกินไปละอย่างนี้ <coughs> ถามพระทุกองค์บอกว่า ศีลของพระมีกี่ข้อ ทุกองค์จะตอบว่าเท่าไหร่ดี ที่เราทราบมา227นะทุกคนจะตอบ227เพราะเรียนมาจากกระทรวงเดียวกันนะใช่ไหม แต่ปรากฏว่าพอเราไปเช็ค ลองไปสแกนให้ดู คีย์คำว่าสิกขาบท227เข้าไป นะ กดค้นหาไม่พบคำว่าสิกขาบท227นะ ลองเปลี่ยนตัวเลขใหม่150กดค้นหา นะ <coughs> พระสูตรขึ้นมาแล้ว แล้วก็ดึงขึ้นมานะบาลีสยามรัฐเล่มที่20สุตตันตปิฎกเล่มที่12อังคุตตรนิกายเสขสูตรที่4ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิกขาบท150ถ้วนนี้ย่อมมาสู่เทศทุกกึ่งเดือนมาสู่เทศคือมาสู่การสวดทุกกึ่งเดือนมี150สิกขาบท นะ แต่ไม่ใช่พระ รักษาแค่150พระรักษาศีลทั้งหมด 2,400 กว่าข้อ นะ ศีลทั้งระบบพระ <coughs> มีอย่างนี้3ระบบคือบัญญัติก่อนปาติโมกข์ปาติโมกข์และอภิสมาจารนะ บัญญัติก่อนปาติโมกข์มี363ข้อปาติโมกข์มี150อภิสมาจารมี 1,940 ข้อ นะ ตัวที่พระเจ้าใส่ บัญญัติข้อเนี่ยจะมีตัวนี้2กลุ่มนี้ไม่ได้บัญญัติข้อแต่เราลองใส่ข้อเข้าไปก็จะได้มากถึงขนาดนี้รวมแล้ว 2,400 กว่าข้อ พระต้องรักษาทั้งหมดแต่เอามาสวดแค่นี้ไม่ต้องสวดทั้งหมดเพราะสวดแค่นี้ก็เป็นชั่วโมงแล้ว และภิกษุในครั้งพุทธกาล ชื่อวัชชีบุตรก็บอกจำไม่ไหวแล้ว นะพระเจ้าก็เป็นเหตุละนะหยุดแค่นี้แต่บัญญัติศีลส่วนอื่นไปเรื่อยๆนะ ซึ่งมีมากถึงเป็นพันๆข้อและพระต้องรักษาทั้งหมด นะ <coughs> แค่นี้ก็ยังงงกันนะ พระก็ยังคิดว่าตัวเองมีศีลแค่227นะเพราะสวดแค่นั้นนะ ก็เขาไปเอาศีลอภิสมาจาร77ข้อคือเสขิวัตร75ข้อกับอนิยตะ2ข้อ มาบวกกับ150เป็น227แล้วพอสวดแค่นี้พระก็เลยนึกว่าศีลตัวเองมี227 เพราะศีลกลุ่มนี้ จะระบุว่าห้ามพระเนี่ย ดูหมอดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยันต์ทำน้ำมนต์นะ ทุกอย่างเลย เพราะนั้นถ้าโยมทิ้งศีลกลุ่มนี้ไปถ้าพระทิ้งศีลกลุ่มนี้เราก็ไม่สามารถไปตำหนิพระได้ว่าคุณทำผิดตามศาสดาบัญญัติใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลองดูตัวอย่างซิว่าศีลกลุ่มนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวจะให้โยมดูว่าพระเจ้าบัญญัติยังไง <coughs> เพราะนั้น ตรัส ว่า สมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาคืออะไรบ้างทายลักษณะร่างกายทำนายฝันทำนายชะตา ทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนซัดโปรยแกบโปรยลำจุดไฟบูชา นะทำพิธีเสกเป่า เป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือนจิปาถะเลย ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง พระทำไม่ได้ผู้เจ้าไม่ให้ทำพระสูตรนี้ยาวมากไม่ใช่บอกอย่างนี้อย่างเดียวบอกอีกเยอะมากเลยโยมนี่ทายลักษณะสิ่งของนะ ทำนายการลบพุ่งนะ เป็นหมอโหราศาสตร์นี่นะ <coughs> หมอทำนายดินฟ้าอากาศหมอดูฤกษ์ยามนะ นี่ ทรงเจ้าหมอผีหมอยาเนี่ยพ่นน้ำมนต์นะบวงสรวงในที่ปลูกเรือนทำพิธีจิปาถะนะตรัสพระสูตรนี้ยาวมากแล้วก็ตรัส ถึงประมาณ9พระสูตรคือกะ6คน นะ นั้นเป็นการตอกย้ำว่าพระไม่มีสิทธิ์ทำเรื่องพวกนี้เลย นะ ข้อมูลเหล่านี้พูดมา 2,000 กว่าปีแล้วพระจะปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่ได้ นะ แล้วถ้าตัวเองบอกว่ามีศีลแค่2 2 7ศีล300ข้อนี้จะถูกโยนทิ้งไปหมด นะ นี่คือความเข้าใจผิด เพราะเพียงว่าไม่มาศึกษาคำศาสดาตัวเองแค่นั้นเองนะ งั้นเราถึงพยายามจะบอกให้พระเนี่ยมาศึกษาคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็หลังจากบรรยายให้พระ แต่ละที่ฟังเนี่ยก็มีพระสนใจ <coughs> เข้ามาร่วม โครงการนะ ฝึกฝนศึกษาปฏิบัติตามคำศาสดาอยู่350องค์นะใน48จังหวัด100วัดนะแล้วก็มาฝึกที่วัดนาป่าพงอยู่26วัด อันนี้ก็เป็นภาพที่ พระที่มาฝึกนะที่วัดอาตมานะ จะมีอาจารย์สุจินต์นะ หัวหน้าศูนย์ธุดงค์ที่โคราชพาพระมาโยมจะเห็นว่าจีวรหลากสีกัน นะ แล้วก็ชนิดของบาตรก็หลากหลายนะมีบาตรเงาเงาเนี่ยเงินอย่างนี้นะ บาตรสีดำอย่างนี้ก็มีเห็นนะ วิธีบ่มบาตรนะเราก็จะต้องสอนท่านนะสอนท่านย้อมจีวรนะ ทำ <coughs> ทุกอย่างข้อวัดปฏิบัติฝึกหมด ให้ท่านรู้ ว่าข้อมูลต่างๆมาจากไหนอย่างไร แล้วก็แจกโน้ตบุ๊กเนี่ยให้ท่านทุกองค์นะ ก็ ศรัทธาญาติโยม บริจาคให้นะ ก็เพื่อให้ท่านมีข้อมูลเท่ากับเราที่จะไปสอนพระในจังหวัดของท่านแล้วก็ญาติโยมในจังหวัดของท่านนะ ก็พยายามจะทำจะเผยแผ่ สิ่งนี้ออกไป ก็ไม่น่าเชื่อว่ามัน เป็นอย่างนี้นะ ซึ่ง ถ้าไปดูในพุทธวจนะพระองค์ก็จะบอกแล้วว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะมีภิกษุไม่สนใจคำตถาคต นะ จริงๆพระตถาคตก็ทราบ ไว้ล่วงหน้าแล้ว นะ สุตตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เนี่ยจะไปมัวสนใจแต่คำตถาคตไม่สนใจ นะ พระองค์จะเปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทศรหะชื่ออานากาศนั้นมีอยู่ กลองอานากาศนี้เมื่อตีไปตีไปในที่สุดก็แตก กษัตริย์ทศรหะก็เอาเนื้อไม้ใหม่ที่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตก พระองค์บอกว่าทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น นะ ฉันใดก็ฉันนั้นนี้เป็นความอันตรธานของคำของตถาคตซึ่งเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยการอย่างนี้เห็นนะ ชื่อของสมาธิ ถูกทอดทิ้งไปละคำศาสดามีคำแต่งใหม่สอนกันเต็มเลยนะ พิธีกรรมต่างๆ ถูกใส่เข้ามาใหม่ใส่เข้ามาใหม่ศาสนาพุทธกำลังจะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะหนึ่งความเห็นที่ปนเปื้อนเข้าไปในคำพระศาสดา 2,000 กว่าปี 2,000 กว่าความเห็น แค่ขอปีละความเห็นที่เติมเข้าไปแค่นั้นเองก็แย่แล้วนะ เพราะนั้นเราถึงต้องช่วยกันทรงแล้วก็คงไว้ซึ่งคำพระศาสดา นี่จึงเป็นที่มาที่ไปของการที่ต้องมา ทำหนังสือพวกนี้เพราะอาตมาก็คิดว่าบวชมาแล้วจะปฏิบัติอย่างเดียวคงไม่แตะเรื่องหนังสือแล้ว แต่ก็เลยต้องมาทำอีกจนได้นะ แล้วเราก็ทำมาเป็นเล่มเล็กๆ <coughs> อย่างนี้ นะ10 เล่ม
แล้ว นี่จากอำเภอนิพพาน
ซึ่ง โยมไม่สามารถหาคำศาสดาได้นะ ในประเทศไทยเนี่ยเราควรจะมีคำศาสดาแพร่หลายเต็มไปหมด แต่ตามร้านหนังสือในกรุงเทพเนี่ยทั่วประเทศกลับไม่มีหนังสือที่เป็นคำศาสดาของเราขายมีแต่หนังสืออาจารย์โน้นอาจารย์นี้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมหนังสือแบบนี้ไม่มี อาตมาไม่มีผลงานตัวเองนะผลงานของเราคือคำพระศาสดา ศาสดาสาธยายทำอย่างไรสวดมนต์อย่างไรทำขึ้นมานะ บทที่เราสวดกันยอดฮิตพาหุงชินนะบัญชรคาถาเงินล้านยอดพระกันนะชุมนุมเทวดาอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่งใหม่หมดเลยโยม นะ พระศาสดาสวดอะไรพระพันกว่าองค์ก็ไม่ทราบอาตมาถามท่านอาจารย์ทั้งหมดครับพระพุทธเจ้าสวดอะไรไม่มีใครทราบ นะพระเจ้าสวดกฎอิทัปปัจจยตาสวดปฏิจจสุบาทวงรอบการเกิดปฏิจจสุบาทวงรอบการดับ นะอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเอง อิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นะ <coughs> แล้วก็สวดสายปฏิจจสมุปบาท คือลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตายเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาไล่มา ตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ นี่คือลำดับเหตุของการเกิดของความตาย และสวดอธิบายลำดับเหตุของการดับไปแห่งความตายความตายจะดับไปได้อย่างนี้เพราะดับอันนี้อันนี้จะดับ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 ไล่มาจนทั้งความตายดับ ศาสดาสวดตรงนี้ และนี่ก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง เหตุเกิดคือสมุทัยอย่างละเอียดและนิโรธอย่างละเอียด นะ พระเจ้าสวดในสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ไงใช่ไหมนั้นถ้าเราต้องการสวดอย่างพระศาสดาก็สวดตามนี้ได้เลยนะอาตมารวมไว้ให้แล้วนะ อยากดูจิต สอนดูจิตกันเต็มเลยสอนตรงตามที่พระเจ้าสอนหรือเปล่ารวมไว้ให้60กว่าพระสูตรอินทรีย์สังวรนะในการดูจิตดูอย่างนี้ รับรู้อารมณ์แล้วอย่าไหลตามอารมณ์ไปรีบทิ้งอารมณ์ให้ไวที่สุด นะใครทิ้งได้ไวดุจกระพริบตาพระองค์เรียกอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนะ เพราะนั้นห้ามไหลตามอารมณ์ไปพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดมีจิตอยู่กับกาย <coughs> อยากเป็นฆราวาสชั้นเลิศก็ทำไว้ให้ นะ แค่4ข้อหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น4ฐานะนี้ใครทำได้จัดเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกนะ ง่ายๆแค่นี้ อยากเจริญอานาปานสติทำให้ ทั้งชีวิตผู้เจ้าสอนแค่นี้32พระสูตร ประเด็นที่น่าสนใจคือผู้เจ้าไม่เคยสอนคำบริกรรมเลย นะเราก็นั่งท่องคำบริกรรมเต็มเลยสอนกันทั่วประเทศเหมือนกันเห็นไหมความต่างเมื่อโยมเจาะเข้าไปถึงพุทธวจนะแล้วโยมจะเจอแบบนี้ นะ และ โชคดี ที่มีเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยทำให้เราเปรียบเทียบข้อมูลได้ ว่าข้อมูลคำพูดที่แต่งขึ้นใหม่เนี่ยมันจะเกาะกลุ่มกันอยู่ในกลุ่มของอภิธรรมหมดเลยซึ่งเป็นคำที่แต่งขึ้นใหม่ แต่มันจะไม่อยู่ในกลุ่มของวลีคำพูดพุทธเจ้าคือดูก่อนภิกษุทั้งหลายมันแยกกันตรงนี้ คำพูดพุทธเจ้าจะอยู่ในวลีคำพูดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตรดูก่อนโมคคัลลานะดูก่อนจอมเทพดูก่อนช่างไม้ดูก่อนมานพวาเสฏฐภารัตวาชะมีการพูดชื่อคนที่จะพูดด้วยหรือกลุ่มคนก่อนแล้วตามด้วยเนื้อหา นะ นั้นคำที่แต่งใหม่เนี่ยจะไม่หลุดมาอยู่ในตรงนี้นะ <coughs> ก็ต้องเปลี่ยนกันพอสมควรขนาด อาตมาไปชี้แจงขนาดนี้บางทีพระก็บอกอาจารย์ผมสอนนี้เอาตามอาจารย์ดีกว่า ไม่กล้าเปลี่ยนเห็นไหม พระไม่กล้าเปลี่ยนตามพระพุทธเจ้า ใช่ไหม เพราะว่าเกรงใจอาจารย์มากกว่าเกรงใจพระเจ้า เราทั้งต้องบอกหลักฐานที่มาที่ไปอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลยโยมยากเหมือนกันนะ ทำตามกันมานานแล้วอ่ะพอจะเปลี่ยนก็เดี๋ยวอาจารย์ผมผิดเนี่ยทำไง มันยากเหมือนกัน <coughs> ถามพระทั้งหมดว่าพุทธเจ้าสอนแก้กรรมยังไงไม่ทราบอีกเหมือนกัน อาตมาก็ออกหนังสือแก้กรรมมาเห็นยุคนี้แก้ฮิตแก้กรรมกันนะออกมาบ้างนะแก้กรรมโดยพระตถาคตอันนี้นะ พุทธวจนะทั้งหมดที่บอกวิธีแก้กรรมวิธีเดียวในการแก้กรรมคืออริยมรรคมีองค์8พระองค์บอกอริยอัตถังคิกมรรคนี่นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรม นะ ไม่มีวิธีอื่นไม่ต้องไป เดินนอนในโรงตามเขานะ เอาผ้าขาวคลุมน้ำลดตัวสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกแก้ไม่ได้จริงนะโยมไปทำแล้วเสียเงินแล้วเสียเวลาแล้วก็กรรมยังเหมือนเดิมนะ เพราะนั้นถ้าโยมรู้วิธีของพระเจ้าเจริญอานาปานสติอยู่กับบ้านนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะละความเพลินสบายๆนี่แก้กรรมได้โดยตรงโยม ไม่เสียเงินสักบาทไม่เสียเวลาไม่เหนื่อยด้วยนะแล้วก็กรรมหมดไปจริงด้วย นะเนี่ย เพราะนั้นใครก็อยากรู้ความจริง มรรควิธีที่ง่าย ต้องการปฏิบัติง่ายๆเข้ามรรคผลนิพพานบรรลุไวรวมไว้ให้แล้ว พระองค์ตรัสไว้เองว่านี่เป็นมรรควิธีที่ง่ายนะ อยากเป็นโสดาบันนะรวมไว้ให้แล้ว40 กว่าวิธีในการตรวจสอบตนเองนะไม่ต้องไปตรวจสอบคนอื่นผู้เจ้าให้ตรวจสอบตนเองนะในการเป็นโสดาบัน ที่เขาใช้ทุกวันนี้เขาใช้คำว่าโสรถญาณหรือญาณ16ถ้าใครเคยไปเรียนพวกอภิธรรมนะจะเจออันนี้แต่อันนี้ก็ถูกแต่งขึ้นอีกเหมือนกัน นะ พระศาสดาถามพระสารีบุตรบอกสารีบุตร เธอรู้ไหม ฆราวาสที่นั่งอยู่ในคนไหนเป็นโสดาบัน พระสารีบุตรก็ขอให้พระเจ้าตอบให้ <coughs> พระเจ้าบอกสารีบุตรดูอย่างนี้ ว่าเขามีคุณธรรมสองประการไหมคือหนึ่ง พ้นจากภัยเวร5ประการ นะก็คือศีลห้านั่นเอง นั้นถ้าโยมมีศีลห้านะ ก็เรียกว่า โยมได้ไปแล้วหนึ่งคุณสมบัติ อย่างที่สองนะ โยมมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยหรือเปล่า และมีศีลนั้นเป็นที่รักของพระอริยเจ้า คือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย นะ มีโสตาปัญญังคสี แล้วก็มี การพ้นภัยเวร5ประการ ให้ผู้นั้นพยากรณ์ตนและตนนั่นเลยว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นะเห็นนะไม่ต้องไปรอให้ใครพยากรณ์ พระเจ้าวางหลักการไว้ให้หมด หรือผู้ใดมีความเชื่อ มีจิตน้อมไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง ก็เป็น สัทธานุสาลีเป็นโสดาปัตติมรรคขั้นต้น <coughs> ใครเห็นญาณวัตถุ44ญาณวัตถุ77หรือมองของปฏิกูลให้ไม่ปฏิกูลมองของไม่ปฏิกูลให้เป็นปฏิกูลมองทั้งสองอย่างให้เป็นอุเบกขา นะนี่ก็โสดาบัน นะ เพราะฉะนั้นโสดาบันไม่จำเป็นจะต้องไปมีอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ต้องไปเห็นนรกสวรรค์ได้หรืออะไรได้แค่มีคุณธรรมตามนี้เข้ามาตรวจศีลห้าเรา มาตรวจซิเราหวั่นไหวในพระรัตนตรัยไหม นะ ยังบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้โน่นไอ้นี่ไหมเทพพรหมอะไรจาตุคามอะไรโอ้โหพาเลทเข้ามาประเทศไทยเต็มไปหมดเลยเห็นไหม พระเองก็ไปทำ ทั้งที่พระเจ้าไม่เคยบัญญัติไม่เคยสอนเลยเห็นไหมพระเริ่มบัญญัติใหม่พระเริ่มเปลี่ยนสรณะ เนี่ยพระเจ้าบอกเนี่ยแหละเป็นเครื่องหมายเป็นสัญญาณว่าศาสนากำลังหมดไป นะพระเปลี่ยนสรณะแล้วนี่ไม่เอาแค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว อาตมาเดินบิณฑบาตไปเห็นพระบางวัดนี่ไปบูชาศาลพระภูมิบูชาศาลเจ้าที่ไปกันใหญ่แล้วโยมเห็นไหม ตัวเองเป็นสมณะสักยปุตติยะบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าสมณะในสักยะตระกูลคุณจะต้องเคารพแค่3อย่างคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ นี่คือความผิดเพี้ยนในศาสนาเพราะนั้นเรามีพระ300,000แต่งเครื่องแบบพระหมดเลยแต่กลวงหมดเลยไม่รู้ว่าคำพระศาสดาคืออะไรนะอันนี้คือความพลาดที่เราปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ นะ <coughs> 3เล่มนี้ก็สำหรับผู้ใหม่ นะ อันนี้ก็ทำไว้ให้ สำหรับโรงเรียนกลุ่มวิถีพุทธเขานะ จะคัดพระสูตรให้อยู่ในราว 2-3 นาทีแล้วก็ให้เอาไปอ่านให้นักเรียน นะ แล้วก็ให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆที่ต้องการให้พนักงานตัวเองเนี่ย ได้ฟังคำศาสดาทุกวัน นะ รวมหน้าแถวเสร็จแล้วก็พูดคำพระศาสดาอ่านคำพระศาสดาให้ฟังวันละ 2-3 นาที นะมันจะได้สะกิดใจ แล้วเราจะได้คุ้นหูกับคำ พระพุทธเจ้าของเรา นะ